ตื่น โอม วันนี้จะถ่าย vlog ไม่ใช่หรอ ตื่นได้แล้ว เอ้ย
สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ ช่อง TP ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะทำเป็น Saturday Vlog กันนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยคืออุ้มมีเรียนภาษาจีนตอนช่วง 11โมงครึ่งเนาะ แล้วตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณ 10โมง46เท่ากับว่าเรายังมีเวลาอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะลงไปหาอะไรทานกันก่อนดีกว่าค่ะ เพราะอุ้มเพิ่งตื่นด้วยเนอะก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลงไปเจอกันข้างล่างดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ลงมาอยู่ที่ข้างล่างเรียบร้อยแล้วเนอะเดี๋ยวเราก็จะ
หาอะไรทานกันค่ะเนื่องจากว่าเดี๋ยวอุ้มก็จะต้องเรียนแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ต้องทานอะไรที่มันแบบรวดเร็วด้วยเนาะ
วันนี้เรามา Let's Eat Sandwich กันดีกว่าค่ะ โดยวันนี้เนี่ยอุ้มจะทำเป็น mix สลัดนะคะ เพราะว่ามันรวดเร็วที่บ้านมีขนมปังอยู่แล้วด้วยไง เป็นแบบ Sanwich ก็ได้อะไรเงี้ยเพราะง่ายด้วยนะ โดยตัวเครื่อง mix ข้างในของอุ้มเนี่ยก็จะใช้เป็นสลัดข้าวโพดหวานและถั่วของ Kewpie ค่ะ ก็จะต้องบอกก่อนว่าสามารถที่จะแกะแล้วก็ทานได้เลยนะคะ แต่ด้วยความที่วันนี้อุ้มรู้สึกว่าแบบอยากกินอะไรที่มันแบบอิ่มท้องนิดหน่อยนะคะ ก็เลยเอาเจ้าตัวขนมปังมาทำเป็น Sanwich ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะกรรไกรก็คมเหลือเกิน นี่อันนี้คือเขาให้น้ำสลัดมาเยอะมากเลยนะคะ แล้วซองเนี้ยแคลอรี่แค่170 แคลเท่านั้น เพราะฉะนั้นคนที่กำลังแบบลดน้ำหนักหรือว่าคุมน้ำหนักอยู่เนี่ยก็สามารถทานได้เลยนะคะ อร่อยมากทุกคน จะมีข้าวโพดหวานถั่วและญี่ปุ่นแล้วก็ถั่วแดงนะคะ ที่จะคลุกเคล้ากับตัวน้ำมายองเนสเป็นสูตรพิเศษของทาง Kewpie ด้วยแล้วแบบอร่อยมากทุกคนแล้วกลิ่นข้าวโพดหวานแบบหอมมาก มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันดีกว่าค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนู Sanwich mix สลัดของ Kewpie นั่นเองลูกนี่ มา อร่อยมากทุกคนแล้วคือมายองเนสของเขาเนี่ยมันจะไม่หวานจนเกินไปแล้วก็ไม่เปรี้ยวจนเกินไปนะคะปกติอุ้มตื่นเช้าก็จะแกะซองทานได้เลยนะคะเพราะว่าตัวเนี้ยสามารถอยู่นอกตู้เย็นได้ทั้งหมด4ชั่วโมงเลยก่อนที่จะไปโรงเรียนใช่ไหมก็จะหิ้วอันนี้ติดไปแล้วก็ทานตัวนี้นะคะคือมันง่ายมากๆและสะดวกมากเลยงั้นเดี๋ยวอุ้มกินต่อก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปเรียนแล้วเพราะว่าใกล้ถึงเวลาเรียนของอุ้มแล้วค่ะ
ไม้แม่ชอบกินแอปเปิล
我的妈妈很有鸟，老师在学校
ผิดเหรอผิดเหรอ
ผิดข้อเดียว
ธงชาติขนาดนี้ไม่ใช่ช้างเตี้ยนะจ๊ะต่อไป
เปลี่ยนจริงไม่ปีจื่อค่ะ
ไม่ใช่ ถูกต้อง
อันนี้อะไรนะคะ
生日
生日วันเกิดไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็นะคะหลังจากที่เราเรียนภาษาจีนเสร็จเรียบร้อยน่ะเดี๋ยวเราจะมาปั้นดินกันค่ะเนื่องจากว่าของที่อุ้มสั่งไว้เนี่ยมาพอดีนะคะ ก็คือกล่องนี้เลยเนาะจากร้าน happy.pimi นั่นเองเนาะอันนี้คือเขาเป็นร้านแบบพวกแบบดินปั้นนะคะ ให้เราปั้นเองเนาะคือตอนแรกมีแผนในหัวว่าอยากปั้นเป็นแบบแหวนแล้วก็เพิ่งมา
นึกได้ว่าเป็นคนไม่ใส่เครื่องประดับสักเท่าไหร่นะคะตุ้มหูยังไม่ค่อยจะเปลี่ยนเท่าไหร่เลยก็เลยคิดว่างั้นลองเป็นถาดละกันแบบมาตกแต่งโต๊ะได้ไงน่ารักน่ารักนะคะ
แล้วก็จะบอกว่าชุดปั้นดินของร้านเนี้ยคือไม่ต้องใช้เตาอบเลยนะคะ คือมันสามารถแห้งได้เองโดยการที่แบบตากแดดหรือว่าทิ้งไว้ในห้องก็ได้เนาะสีน่ารักมากอะทุกคน ดูดิสีหวานมาก นี่อันนี้คืออุปกรณ์ข้างในนะคะ คือเยอะมาก อย่างแรกเลยเนี่ยเขาก็จะมีสีมาให้นะคะ
พร้อมกับพู่กันด้วยเผื่อเรามาแบบว่าตกแต่งลวดลายต่างๆเนาะ
เป็นกระปุกนะคะ เป็นเหมือนแบบกระปุกใส่น้ำเอาไว้ล้างพู่กันเอยต่างเป็นเหมือนที่นวดแป้งอะไรอย่างเงี้ยให้แป้งมันแบนนะคะ
แปรงด้วยนะคะแปรงต่างๆนี้เอาไว้แบบจัดรูปทรงให้มันเข้าที่เข้าทางเนาะอันนี้เป็นกระดาษทรายค่ะเอาไว้ขัดให้มันดูเรียบมากขึ้นแล้วก็มีเป็นน้ำยาเคลือบค่ะแล้วก็อันสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือตัวดินของเรานั่นเองนะคะก็คือให้มาเยอะมากๆอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันดีกว่าค่ะ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ของอุ้มก็คือจะเป็นประมาณนี้ก็คือใช้เวลาประมาณชั่วโมงได้ ปั้นอะมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ตอนประกอบรูปร่างให้มันไม่มีแบบรอยแตกออกมาอย่างเงี้ยก็คือใช้เวลานานมากเนาะเดี๋ยวอุ้มจะไปตากแดดนะคะ ประมาณ 1-2 วันแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันดีกว่าค่ะว่าดินของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเรามาลงสีค่ะนี่นะคะเป็นวันที่2ของเราเนาะหลังจากที่เราเอาเจ้าตัวน้องไปตากแดดมาเรียบร้อยค่ะ ก็แห้งดีในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าแอบรู้สึกว่า เหมือนตอนที่ทำประกบร่างอะไรเงี้ยอาจจะเบี้ยวๆนิดหน่อยนะคะ แต่ก็พอดูได้อยู่นิดหน่อย ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนอะลงสีลงเคลือบแล้วก็ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวอุ้มก็ไปตากให้แห้งก่อนเลยเดี๋ยวถ่ายรูปลงแปะให้ดูอีกทีนึงนะคะ แล้วก็เผื่ออุ้มทำใหม่เนี่ยก็รอดูใน IG ได้เลยเนาะ ก็หลังจากที่เราปั้นดินเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เอาน้องไปตากแล้วก็ตัดมาเป็น2วันเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบตอนลงสีแล้วเนาะก็ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาบ่ายกว่าๆแล้ว อุ้มก็เริ่มหิวแล้วนะคะ เพราะตอนนั้นที่กินไปมันแบบเช้ามากๆเลยก็เลยคิดว่าเรามาหาอะไรกินกัน เพราะว่าตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวอุ้มจะต้องพาน้องหมาไปว่ายน้ำด้วยนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราจะลงไปหาอะไรกินกันค่ะ ซึ่งวันนี้กะว่าจะมื้อบ่ายเป็น Let's Eat Sandwich อีกรอบนึงค่ะ เพราะมันมีสลัดของ Kewpie อยู่ในตู้เย็นอุ้มอีกสูตรหนึ่งนั่นเองเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลงไปข้างล่างกันค่ะ ตอนนี้อุ้มก็เตรียมของมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือจะมีครัวซองผักสลัดนะคะนิดหน่อย แล้วก็มีตัวสลัดไข่มันฝรั่งของ Kewpie นะคะ อีก1อันเนอะตัวนี้เนี่ยคือเขาจะให้ไข่มาเป็นแบบทั้งลูกเลยนะคะ เพราะว่าถ้าพูดถึงสลัดไข่เนี่ยทุกคนอาจจะนึกถึงว่าแบบเอ้ยเขาบี้ไข่มาให้แล้วใช่ไหมแบบเป็นเละๆเสร็จแล้วอันนี้คือเขาจะให้มาเป็นแบบไข่ทั้งฟองเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มบี้กันดีกว่าค่ะนี่ก็เริ่มแตกออกมาแล้วนะคะ ก็คือบี้ให้มันเข้ากับตัวน้ำซอสข้างในแล้วก็ตัวมันฝรั่งได้เลย สักประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่าค่ะ นี่ก็คือน่ากินมากแล้วหอมมากทุกคนเดี๋ยวจะเอาช้อนตักให้ดูนะคะ ดูดิก็คือแบบไข่เน้นๆเลย น่าทานมากๆเหมาะสำหรับการใส่ในครัวซองสุดๆเลยงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันดีกว่าค่ะ แต่ว่าก่อนเริ่มทำเนี่ยอุ้มขอชิมเปล่าๆก่อนแบบที่ยังไม่มีตัวขนมปังนะคะ นี่ก็คือจะมีทั้งไข่ขาวไข่แดงมันฝรั่งแล้วก็ผักต่างๆของเขานะคะ มา ชิมกันดีกว่า ทุกคนอร่อยมากน้ำสลัดคือดีมาก มันสามารถที่จะแบบแกะฉีกซองแล้วก็ทานได้เลยนะคะ โดยที่แบบไม่ต้องมีอะไรคู่ก็ได้นะคะสำหรับใครที่รีบๆอะไรเงี้ยหาอะไรกินรองท้องก็คือเป็นพวกอย่างนี้ก็ได้เนอะแล้วพวกมันฝรั่งหรือไข่ต้มอะไรเงี้ยคือเขาลวกสุกมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะปรุงรสให้เรียบร้อยแล้วสามารถทานได้เลย อย่างแรกนะคะ เราจะต้องเริ่มผ่าครัวซองตรงกลางก่อนนะคะ ซึ่งมีดค่อนข้างคมเลย <laughs> เสร็จแล้วต่อมาเนี่ยต้องใส่ผักสลัดของเรานั่นเอง ซึ่งเราก็มีผักสลัดของเราอยู่แล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะต้องใส่เจ้าตัวนี้เลยค่ะ ก็คือเป็นสลัดไข่มันฝรั่งของ Kewpie นะคะ ลงไปด้วยเนอะก็คือจะให้ดูเลยว่าแบบไข่แบบจุกๆ นี่คือไข่ทั้งฟองเลยนะคะ ที่เขาให้มา ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ชุบชุบชุบ นี่พวกมันฝรั่งเนี่ยที่เขาให้มาก็สามารถใส่ลงไปได้เลย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาน้องลงมาฟึบอย่างนี้ก็จะสวยงาม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูครัวซองสลัดไข่มันฝรั่งของ Kewpie นั่นเองเนอะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ กินคู่กันแล้วแบบอร่อยมากอะทุกคน อุ้มจะบอกนะคะว่าตัวซองเนี้ยแคลอรี่แค่160แคลเท่านั้น อิ่มท้องมากๆนะ กินเปล่าๆก็คืออิ่มท้องแล้ว กินคู่ขนมปังก็คืออิ่มท้องยาวไปอีกนะคะ แล้วแบบดีมากอร่อยมากทุกคน แนะนำมากเลยค่ะ ลองแบบไป create คู่กับเมนูต่างๆของเราเองก็ได้เนาะแบบเผื่อใครอยากจะกินคู่กับเมนูอื่นๆเนี่ยก็ลองเอาเจ้าตัวนี้ไปคู่ด้วยก็ได้ค่ะ ก็จะทำให้เราอิ่มท้องมากขึ้นไปอีก แล้วก็อันนี้นะคะอุ้มจะบอกว่าเจ้าตัว mix สลัดนะคะ แล้วก็สลัดไข่เนี่ยสามารถทานได้ทุกคนเลยเด็กก็ทานได้นะ เพราะว่าเขาไม่ใส่ผงชูรสเลยนะ ก็ใครที่อยากทานแบบอุ้มนะคะ นอกจาก2รสชาตินี้แล้วเนี่ยทาง Kewpie ก็มีอีก3รสชาติให้เลือกด้วยนะคะ ก็ลองไปหามาชิมกันได้นะคะ แล้วลองมารีวิวหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวอุ้มจะไปแบบตำบ้างนะคะ สามารถหาซื้อได้ตาม Family Mart Top Lawson Donki The Mall นะคะ ก็คือสามารถไปหาซื้อกันได้เลยหนูว่าแบบทุกคนอยู่ใกล้สาขาไหนเนี่ยก็ลองไปดูกันได้นะคะ เพราะว่าแบบอร่อยจริงๆ แล้วก็แนะนำมากเลยงั้นเดี๋ยวอุ้มไปกินต่อก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาน้องหมาเนี่ยไปว่ายน้ำแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนที่น้องไปว่ายน้ำค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็คือมาถึงที่นี่เรียบร้อยแล้วหนูก็เดี๋ยวจะพาน้องเนี่ยไปว่ายน้ำกันแต่ว่าตอนนี้ตัวสั่นมากเพราะว่ากลัวความสูงนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปให้พี่เขากันหน้าตาดูไม่ไหวแล้วง่วงเหลือเกินเดี๋ยวรอพี่เขามาก่อนแป๊บนึงค่ะ แล้วก็ ไม่สนใจ ตัวเมียค่ะ อันนี้พี่เขาก็จะใส่เป็นชูชีพให้น้องนะคะ กันไว้ อันนี้ก็จะให้ใส่เป็นชูชีพกันน้องแบบว่าจมนะคะ ไม่ไหวแล้ว
ไปลูกไปกันคนเก่งปะ โอ้ยหนูตัวเบาหย่องเลยอะลูก
พี่บอกว่าตัวเบา เบาปะ <laughs> ถึงอ่ะ จะรอดไหม
ไม่นานหรอก
จะรอดปะ
ไม่นานหรอก
<laughs>
ดูหน้าดิเก่ง
เออ ก้า สู้เขา
เหงือกตรงเนี้ยครับจะเป็นสีแดงชมพู
ค่ะ
เวลากดเข้าไปเนี่ยครับ กดปุ๊บมันจะคืนเหมือนเดิม
อ๋อ
แต่ว่าถ้าตอนไหนก็จะดูอาการอีกทีนึงว่าเวลากดเข้าไปแล้วมันติดอันเนี้ยก็คือเหมือนแบบเริ่มที่จะแบบเหมือนไม่ไหวเพราะเหมือนเราตรวจได้ที่เดียวว่าเลือดเขาอยู่ตรงไหน นี่หนูว่ายเป็นนี่นะ ไม่ต้องใส่แล้วหนูเก่งแล้ว
เออ ใจเย็นลูก ไม่เคยไหว <laughs>
ใจเย็นลูกใจเย็น
ถูกอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ได้ปะ
ได้อยู่ส่งไปแข่งว่ายน้ำเกินไปว่ายครั้งแรกออกจากว่ายเลย
อุ๊ยอยากเล่น มัน <laughs> สนใจ ไปเรียกเลย ครับผม เก่งมาก
ก็เดี๋ยวอันนี้นะคะ ก็จะพาน้องไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมารับอีกทีหนึ่งเพราะอุ้มจะกลับไปกินข้าวค่ะหิว บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เดี๋ยวเจอกันนะ
ก็เดี๋ยวต่อไปนะคะอุ้มจะกลับบ้านเนอะแล้วเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะว่าต่อไปเนี่ยอุ้มจะทำอะไรกันบ้างนะคะใน vlog วันเสาร์นั่นเอง ก็ตอนนี้นะคะก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือหลังจากที่น้องว่ายน้ำเสร็จเนี่ยเขาก็จะพาไปอาบน้ำให้เลยนะคะ ซึ่งน้องก็คือ หอมมากแต่ว่าหน้าคือไม่ไหวแล้วหน้าตาง่วงนอนมากเลย หน้าตาแบบไม่ไหวแล้วค่ะปล่อยหนูไปนอนเนอะเพราะว่าพอว่ายเสร็จเนี่ยเขาก็บอกเหมือนกันว่าพอน้องว่ายเสร็จเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะง่วงค่ะแล้วก็หลับกันไปเยอะมากนะคะแล้วก็พอตื่นมาก็กินเยอะมากอันนี้คือหลับไปรอบหนึ่งนะคะเพิ่งตื่น คลิป Saturday Vlog ของอุ้มเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะอาจจะไม่ค่อยมีอะไรเยอะมากแต่ว่าก็พอมีอยู่นะคะเพราะว่าปกติวันเสาร์ของอุ้มเนี่ยจะไม่ค่อยได้ทำอะไรสักเท่าไหร่นะคะแต่ก็มีประมาณนี้แหละนะคะยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ค่ะส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็ไว้เราเจอกันอีกทีนึงนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย